ช่วงโลกสีสันวันนี้นะคะ จะพาไปดูเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมของชาวนาซี ในเมืองลี่เจียงมณฑลยูนนาน ที่ไม่เพียงเปี่ยมไปด้วยทิวทัศน์ธรรมชาติอันงดงาม แต่ยังมีประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายชั่วอายุคนค่ะ เมืองลี่เจียงทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลยูนนาน ถือเป็นอัญมณีแห่งการท่องเที่ยวระดับนานาชาติ ที่ไม่เพียงเปี่ยมไปด้วยทิวทัศน์ธรรมชาติอันงดงาม ทั้งภูเขาหิมะมังกรหยก หรือทะเลสาบลู่กูแต่ยังเป็นถิ่นที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและวัฒนธรรมรุ่งเรือง ชาวนาซีตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน ได้สร้างสรรค์วัฒนธรรมตรงปาอันหลากหลายขึ้นมา โดยเฉพาะการเต้นรำและพิธีวิวาห์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม ระบำเร่อเมยซัวหรือระบำแห่งความสุข จัดเป็นการเต้นรำโบราณที่สุดอย่างหนึ่งของชาวนาซี โดยจะจับมือกันเป็นวงกลม ร่ายรำพร้อมเสียงดนตรีโบราณนาซี และก้าวเท้าตามจังหวะ ระบำเร่อเมยซัวไม่ได้ปรากฏเพียงในงานวิวาห์แต่ยังแสดงในงานเทศกาล งานฉลองการเก็บเกี่ยว หรือพิธีบูชาด้วย โดยในปี สองพันแปด ระบำเร่อเมยชัวอู่ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติของจีน ส่วนสู้จื่อคือพิธีวิวาห์ดั้งเดิมของชาวนาซี มีความหมายว่าการต้อนรับเทพแห่งชีวิต ชาวนาซีเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีเทพแห่งชีวิตประจำตัว เจ้าสาวในฐานะสมาชิกใหม่ของครอบครัวจึงต้องต้อนรับเทพแห่งชีวิตของเธอ เข้าสู่บ้านเจ้าบ่าว เพื่อหลอมรวมกับเทพของฝ่ายชาย รุ่งเช้าวันวิวาห์ขบวนรับเจ้าสาวของฝ่ายเจ้าบ่าว จะร่วมกันหาบเครื่องสินสอด เดินขบวนไปยังบ้านเจ้าสาว เพื่อเข้ารับการทดสอบความจริงใจ หลังจากนั้นเจ้าสาวจะจัดเลี้ยงญาติมิตรที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ช่วงส่งตัวเจ้าสาวถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เจ้าสาวจะสวมชุดวิวาห์อันวิจิตร ประดับศีรษะด้วยเครื่องเงินพื้นเมือง เดินเคียงเจ้าบ่าวพร้อมญาติพี่น้อง โดยมีตงปาหรือพราหมณ์ นักบวชชาวนาซี ทำพิธีอวยพรให้เดินทางปลอดภัยค่ะ